สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้นะคะ เราต้องมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้กันก่อนนะคะ นั่นก็คือตอนนี้เนี่ยทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ได้มีการประกาศเตือนประชาชนเฝ้าระวังและป้องกันโรคฝีดาษลิง ซึ่งติดต่อจากสัตว์สู่คนและติดจากคนสู่คนได้ แม้จะมีโอกาสติดน้อยแต่ก็ต้องเฝ้าระวังพร้อมแนะวิธีการป้องกันนะคะ เมื่อวานนี้ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกห้า นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ได้มีการกล่าวว่าจากรายงานข่าวที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากกรณีสหราชอาณาจักร พบผู้ติดเชื้อโรคฝีดาษลิงเพิ่ม สี่ คนรวมเป็น เจ็ด คนนั้น โรคฝีดาษลิงไม่ใช่โรคใหม่แต่เคยระบาดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ปี โรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสซึ่งจัดอยู่ในจีนัสเดียวกันกับไวรัสอีกหลายๆชนิดได้แก่ไวรัสที่ทำให้เกิดฝีดาษในคน หรือว่าไข้ทรพิษนั่นเองนะคะ ซึ่งไวรัสที่นำมาผลิตวัคซีนป้องกันโรคฝีดาษในคน และฝีดาษวัวเชื้อไวรัสฝีดาษลิงพบได้ในสัตว์หลายชนิดโดยเฉพาะสัตว์ตระกูลลิงและสัตว์ฟันแทะ เช่นกระรอก หนูป่า รวมทั้งคนก็สามารถติดโรคได้ ทั้งนี้คนก็สามารถติดโรคจากการสัมผัสโดยตรงกับเลือด สารคัดหลั่งหรือตุ่มหนองของสัตว์ที่ติดเชื้อ หรือจากการถูกสัตว์ที่มีเชื้อกัดข่วนการประกอบอาหารจากเนื้อสัตว์ป่าหรือกินเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกไม่เพียงพอ หรืออาจติดทางอ้อมจากการสัมผัสที่นอนของสัตว์ป่วย การแพร่เชื้อจากคนสู่คนแม้จะมีโอกาสน้อย แต่ก็อาจเกิดขึ้นได้จากการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย ผ่านทางสารคัดหลั่งจากทางเดินหายใจผิวหนังที่เป็นตุ่ม หรืออุปกรณ์ที่มีการปนเปื้อนเชื้อเมื่อคนรับเชื้อเข้าสู่ร่างกายจะมีระยะฟักตัวประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน หรืออาจนานถึง ยี่สิบเอ็ด วัน โดยอาการเริ่มแรกจะมีไข้ ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดหลัง ต่อมน้ำเหลืองโต หนาวสั่น อ่อนเพลีย จากนั้นประมาณ หนึ่งถึงสาม วัน จะมีผื่นขึ้นบริเวณแขนขาและอาจเกิดบนใบหน้าและลำตัวได้ด้วย ผื่นจะกลายเป็นตุ่มหนองในระยะสุดท้าย ตุ่มหนองจะเป็นสะเก็ด แล้วหลุดออกมา อาการป่วยก็จะเกิดขึ้นประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะหายจากโรคได้เอง โดยอาการรุนแรงมักพบในกลุ่มเด็ก ซึ่งในประเทศแอฟริกาจะพบอัตราการเสียชีวิตประมาณร้อยละสิบ สำหรับการป้องกันควบคุมโรค เริ่มต้นด้วยการป้องกันตนเองก็คือ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงกับเลือด สารคัดหลั่ง หรือตุ่มหนองของสัตว์ที่ติดเชื้อหรือสัตว์ป่า สอง หลีกเลี่ยงการกินเนื้อสัตว์ที่ปรุงสุกไม่เพียงพอ สาม หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์เมื่อสัมผัสกับสัตว์หรือคนที่ติดเชื้อหรือเดินทางเข้าไปในป่า สี่ ไม่นำสัตว์ป่ามาเลี้ยงหรือนำเข้าสัตว์จากต่างประเทศโดยไม่มีการคัดกรองโรค ห้า กรณีมีการเดินทางกลับจากประเทศที่เป็นเขตติดโรคต้องทำการคัดกรองและเฝ้าระวังอาการจนครบ ยี่สิบเอ็ด วันหากมีอาการเจ็บป่วยให้รีบพบแพทย์ทันทีและทำการแยกกักเพื่อมิให้ผู้ป่วยมีการแพร่กระจายเชื้อนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวสารที่ทางเราต้องรีบนำมาแจ้งอย่างน้อยๆในช่วงนี้เราก็ควรจะต้องเฝ้าระวังเพราะว่าโควิดยังไม่จากไปเลยนะคะฝีดาษลิงจะมากันอีกแล้วนะคะตรงนี้ก็ขอให้พวกเราทุกคนดูแลป้องกันตัวเองให้ดีนะคะในช่วงนี้ส่วนข่าวดีนะคะตอนนี้ที่จะนำมาแจ้งนั่นก็คือทางศบคได้มีการเคาะเปิดสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะโซนสีเขียวและสีฟ้าพร้อมยกเลิก Thailand Pass สำหรับคนไทยเริ่ม หนึ่ง มิถุนายนนี้นะคะก็คือเมื่อวานนี้ที่ประชุมศบคได้มีมติปรับพื้นที่สถานการณ์โซนสีในการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า เหลือเพียงโซนสีเขียว สิบสี่ จังหวัด สีฟ้า สิบเจ็ด จังหวัด และสีเหลือง สี่สิบหก จังหวัด โดยพื้นที่สีเขียวและสีฟ้าสามารถเปิดสถานบันเทิง ผับบาร์คาราโอเกะได้ตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน หกห้า เป็นต้นไปภายใต้มาตรการอย่างเคร่งครัด เช่น ตรวจ เอ ที เค ทุก เจ็ด วัน หรือเมื่อมีอาการเสี่ยง ขณะที่ผู้ใช้บริการต้องแสดงหลักฐานการรับวัคซีนครบตามเกณฑ์นะคะ รวมถึงเข็มกระตุ้นด้วย รวมถึงปรับแผนการผ่อนปลนมาตรการเข้าประเทศเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น โดยชาวต่างชาติยังคงต้องลงทะเบียนไทยพาสอยู่ แต่กรอกเฉพาะข้อมูลที่จำเป็นได้แก่วัคซีน ประกันและหนังสือเดินทาง แล้วก็จะต้องรับ คิว อาร์ Code ทันทีหลังจากลงทะเบียนสำเร็จนะคะ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับการเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบของรัฐบาลเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งในช่วงเดือนมกราคมถึง สิบแปด พฤษภาคม หกห้า ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยแล้วกว่า หนึ่ง ล้านคน ส่งผลให้ตัวเลขรายได้ในไตรมาสแรกของปี หกห้า เพิ่มขึ้นกว่าช่วงเดียวกันของปี หกสี่ กว่า สองพันเปอร์เซ็นต์ และมีรายได้เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดสี่พันเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มพี่น้องที่ประกอบอาชีพสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ ตรงนี้ก็ปิดไปยาวนานนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมเปิดกันได้เลยในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนั่นเองนะคะ ส่วนสำหรับข่าวสารจากทางประกันสังคมนะคะ ที่จะนำมาแจ้งตอนนี้ก็คือผู้ที่อยู่ในกลุ่มประกันสังคมมาตรา สี่สิบ แล้วจ่ายเงินสมทบในอัตราเต็มไปตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภามีนาแล้วก็เมษานะคะ ทางประกันสังคมพร้อมแล้วที่จะคืนเงินส่วนต่างสำหรับอัตราการส่งเงินสมทบตรงนี้ให้เรานะคะสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และใครที่จ่ายในช่วงนี้เป็นต้นไปนะคะ เดือนพฤษภามิถุนาและกรกฎาคมก็จ่ายได้ในอัตราลดแล้วนะคะ ส่วนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ลดแล้วเช่นเดียวกันนะคะ และสำหรับในเช้าวันนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ